หลังนี้สวยมากเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวพามาดูค่ะ เข้าบ้านได้ทั้งสองทางเลยนะคะ จอดรถฝั่งนี้นะคะ แล้วก็เดินเข้าฝั่งนี้ แต่ขอเข้าฝั่งนี้ดีกว่า Welcome ค่ะทุกคนบอกเลยว่าหลังนี้เป็นหลังมุมเลยนะคะ สวยมากค่ะทุกคนหลังนี้เป็นสีโทนขาวเขียวครีมนะคะบอกเลยว่าใครที่ชอบโทนแบบมินิมอลน่ารักน่ารักมีสีสันหน่อยต้องตอบโจทย์แน่ๆขับรถขึ้นก็กว้างๆค่ะทุกคนบอกเลยว่าไม่อึดอัดนะคะ สามารถขึ้นได้เลยนะคะรถกระบะรถเก๋งหรือรถอะไรก็ตาม บ้านมือสองบอกเลยว่าแต่ก่อนเป็นอิฐมอญฉาบปูนนะคะ ไม่ยังไม่เปิดพัดลมหรือแอร์นะก็เย็นแล้วทุกคน อ่าทุกคนชอบนะนะคะ ห้องห้องครัว built-in ใหม่หมดเลย นี่เปิดให้ดู ปุ๊บนะคะ ปุ๊บสวยมากนะคะ
ใส่ให้แบบครบเซตเลย
เตรียมพร้อมแล้วค่ะสำหรับการทำอาหารนะคะเตาแก๊สแบบฝังแบบสองเตาแบบนี้นะคะ แล้วก็เหลืออย่างเดียวเลยลูกค้านะเอาเตาแก๊สนะคะมาไว้ใต้ซิงค์ได้เลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเลยตรงนี้ทำอาหารนะคะเหนื่อยแล้วร้อนแล้วมาตรงนี้ได้เลยบอกเลยว่าบรรยากาศข้างบ้านดีมากๆเลยทุกคนนี่เลย rain shower แบบใหญ่นะคะแล้วก็ยังมีนี่กระเบื้องแบบหินอ่อนลายสวยมากเลยไม่ว่าจะเป็นก้างปลาหรือตรงนี้เนาะทุกคนและนี่เลยสุขภัณฑ์ปึ้งนั่งแล้วสวยราชนิกุลมาเลยแหละแต่งตัวสวยๆนะคะยิ่งกับอะไรที่สวยๆแบบนี้อยากจะตกไหมคะ
และชั้นบนนะคะก็ยังมีถึง สาม ห้องนอนเลย ใครที่ครอบครัวเล็กครอบครัวกลางก็อยู่ได้ รีโนเวทและก็ใส่กระจกไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมกับติดตั้งมุ้งลวดให้ด้วย ใส่เฟอร์นิเจอร์อีกนิดสวยเลย
อยากได้บ้านหลังมุมสวยๆแบบนี้ ราคาเบาๆต้องที่นี่เลยค่ะ Naphat Property พัท